สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชม ต้นมะขามโบราณนะคะ เจ้าของบอกว่าราว300กว่าปี ตัวนี้เป็นการขุดล้อมค่ะ ขุดล้อมตัดแต่งโดยทีมงานน้องรดาไม้ล้อมอุบลราชธานีนะคะ และไปดูอีกต้นหนึ่งที่เราขุดไว้นะคะ สองต้นนี้จะอยู่ด้วยกันนะคะ ต้นนั้นจะเป็นคุณปู่ ต้นนี้จะเป็นคุณย่าค่ะ ปู่ย่านะคะ หรือว่าปู่ทวดมะขามนั่นเองค่ะ ตัวนี้อยู่เขตอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ความสวยงามค่ะ
มันสุดเลย มันสุดเลยตัด ตัดมาอีกสองชุด ต้องดึงไป สุดเลยยังไง
เนี่ยไปเสีย บ่ได้อายคนบ่ โอ้คุณดู หัวหมอชิบหายเลยสิ กูบ่เกี่ยว บ่เกี่ยวกับตะไคร้มากูก็มาหายเกี่ยวกับอะไร
ทะลุเลย เดี๋ยวหันหลังเดี๋ยวเอาเลย มันทะลุกันเลยมันนี่ว่าทะลุ ฟังส่วนตรงนี้กันนะนี่มันติด
ใช่
มันแยกนี่
ส่วนประเทศก็มีแต่กาใบ
บอนเจ็ดสองตัว เอาก่อนครับ
มันจะมีหอดหีบสมบัติอยู่ใต้ต้นขามนี่เย็น จากตั้งแต่พม่ามารบหยังก็
พอใส่ขี้หินครับ อาศิหลายหายได้ขี้หินกวาดหอย ที่จะได้หนัก
ค่ะหลังจากที่ เซาะโคลนไม้เสร็จแล้วก็ เตรียมตัวขึ้น
เหล็กจะได้มาแน่นอน
ตัดแต่งกิ่งนะคะ วันนี้เรามีเครื่องเลื่อย3ตัว หวังว่าวันนี้จะเสร็จก่อนเที่ยงค่ะ ทีมงานกำลัง ประจำตำแหน่ง คนหนึ่งตัดคนหนึ่ง เก็บ
หน่วยมันบ่เต็มหนามัน
อยู่ข้างล่างนะคะ
นี่มันพอดีนี่
อันนี้เขาเรียกว่า
นั่นล่ะพอดีตัวนั้นบัดน่ะบ่าวน่ะมันจะกินหนาใหญ่
ทำให้ เลื่อยคมนะคะโดยวิธีการฝน
นี่เอาแคบๆมากินแค่นั้นถ้าเว้าก็ลื่นได้ยิน
ไม่งั้นจะตัดไม้ไม่เข้าค่ะ บนต้นไม้จะต้องมีคน ช่วยถือเครื่องเลื่อยหนึ่งคนนะคะ เวลาที่ช่างจะเปลี่ยนกิ่งไม้เพื่อที่จะ ตัดไปกิ่งอื่นนะคะ และด้านล่างก็ต้องมี คล้ายๆลูกหาบเนาะช่วยทำความสะอาด หรือเคลียร์กิ่งไม้ที่ขวาง ทางขวางบริเวณที่เราจะล้อมตุ้มไม้นะคะ ออกไป ในการขึ้นต้นไม้ช่างต้องใช้ความระมัดระวัง ด้านทิศลมทิศทางของไม้ให้ดี เช็คกิ่งไม้กิ่งไหนหักหรือเปล่านะคะ ตามที่เขาใช้ขาเขาเหยียบ ว่ากิ่งนี้หักไหมถ้าหักเราจะเหยียบไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องใช้เป็นหลักในการตั้งตัวการตัดไม้ใหญ่นะคะ เพราะว่าไม้ มะขามมีความแก่นมากเลย เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ตัดอันตรายมากๆเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ต้องใช้ความชำนาญนะคะ และกะระยะให้ดี ดูจังหวะไม้ดูจังหวะเครื่องเลื่อยนะคะ และลงมือได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่มั่นใจว่ากิ่งนี้จะทำให้เขาทรงตัวอยู่หรือไม่ เขาก็จะเปลี่ยนกิ่งไม้ทันที หรือว่าตัดกิ่งใหญ่เลย
ดังเลย
จับก้นไว้นะคะ <laughs> จับก้นของนายช่างไม้ไว้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายมากต่อการที่จะไหลลงนะคะ เพราะว่ามันมีความลื่น มะขามมีความลื่นเพราะว่ามีมอสจับอยู่ ปลาคือบ่ตัดต่ำๆโลด มันไม่ต้องขึ้นไปสูงก็ได้ อันตราย เล็งระยะนะคะ ว่าพอที่จะตัดด้านหน้าได้หรือเปล่า โอ้โห ฝุ่นเข้าตาครับผม <laughs> กิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่ ต้องตัดทั้งลำ มันมีความเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานให้ปลอดภัยเด้อ กำลังจะหักแล้วค่ะ กำลังจะหักแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ้ย โอ้ยใจจะขาด เฮ้ยดีนะที่มันสโลว์ลงเนาะมันบ่ลงเร็วเพราะว่ามันดีดแกสอนขึ้นมานะอันตราย โอ้ เรียบร้อยค่ะ ยังเหลืออีก ให้เราลุ้นอีกหลาย กิ่ง มากิ่งที่3นะคะหวาดเสียวยิ่งกว่า โอเค ลงไปอีกหนึ่งกิ่งนะคะ ทำไมช่างถึงยังไม่ทำอะไรเพราะว่าช่างระวังลูกน้องข้างล่างอยู่นะคะเพราะว่าลูกน้องกำลังตัดกิ่งไม้อยู่ข้างล่าง ให้คนหลบก่อนนะคะ ถึงจะตัดได้ เดี๋ยว ดึงไปเลยดึงไปเลย เคลียร์กิ่งไม้ออกจากตุ้มนะคะ เพราะว่าเราจะล้อมตุ้มไม้ค่ะ
เอาพลิกไป ปัดอุ่นไม่รักนักบ่บ่นะ
เอาใส่บ้ากูเลยสีซ้ำ ใส่บ้ากูเลยซ้ำ
เกี่ยว
น้ำสัง โอ้ย
อีแล้วบอกเขาด่ามันน้ำบักสังปักบ่เก็บ ของกำเต็มผักมันปักไม่น้ำ เอ้ายกพี่ ยกไปย้อน
มาบังคับกูจะได้บ่เขากูเนี่ย
บอกแล้วดีแด้
ไปหับแมวเม่น ใส่ไปอีกใส่ไปอีกลูกทิ้งเลย
เอาเครื่องมาท่านปาดตัวนั้นอีก ปาดไป
ปาดขาดแล้วไป
ปาดน้ำ จะดึง
ไม่ค่อย
ไอ้เรื่องเลยเราไง
แดดออกระบาด <laughs> เตรียมตัว
เงาบองาหน่อยลงมากัน แม่นอยู่
เออ
เอางาหน่อยลงมาเหลือแต่ฟังกูกินนี่ก็จังคอยเฮ็ดลงมาเอา เรื่องเรียกขาด ขาดไม่ใช่ ดึงมาเสียง เดิน
อุ้ย
ไปเลย
พ่ออูด ได้แพ้อีกบ่
เตรียม ปลาบ่สวด ปลายาวกันไป
โอ้
มีคนอยู่ทึ่ง ค่อยค่อยค่อย
ข่อยว่าเสือกสิขาดได้ไกสอนมันคือเป็นตาหนักเถอะ
ไปทางพุ่นละเอาลงไปทางพุ่นเอาลงไปทางพุ่นย่านเสือกันหน่อยเอง
ย่านเสือกขาดไหม
เดี๋ยวให้แกสอน ดึงพลิกไปทางพุ่น
ย่างเสือกวะ
เออย่านจังหน่อย
เบาเบาเบา เบา
อยู่อยู่ลูกอยู่
เออ ค่ำแล้วว่าเบา
อยู่ลูกอยู่
เออ เด้อลูกหลานเขียวลงเด้อ
ยอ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  ยอ
เออ
เก่งเด้อพี่น้อง
เช็คแล้ว
ยอ
เอาเลยไปเลย โอ้ยสบาย
งานตรงงาน
ยี่สามตัวหุ่นล็อก
งาน
ปล่อยค่ะปล่อยเชือก
เดี๋ยวล็อกสามชั้นหุ่น
ปอด
สีขาดเลยแล้ว
เอางาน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  เอาไม้มาขอบานเอาไม้ขอบาน งานเอกงาน
ล็อกสามสัตว์
งานงานงานลง
ลาบที่ลาบมือ
นี่เป็นวิธีการที่ไม่ทำให้หล่นทับหลังคาบ้านของชาวบ้านนะคะ ต้องค่อยๆตัดแล้วใช้กำลังคนดึงไม้ไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ คุณยายเจ้าของต้นไม้เหมือนถูกหวยเลยค่ะ เพราะว่าได้ขายไม้ราคาแพงไม่พอ ยังได้เอาไม้ออกจากหลังคาบ้าน ซึ่งมันอันตรายมากๆ หรือไปจ้างเขามาตัด เขาคิดเป็นหมื่นเลยค่ะ เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ
พอปะ
ก็
โอ้ยยังอีก
เกิดปัญหาค่ำแล้วไม่ได้ถ่ายตอนล้อมให้ดู
เยอะ
นะคะ เกิดปัญหานิดน้อยสำหรับการเอากิ่งลงแล้ว ทับหลังคาบ้านพยายามระวังแล้วแต่ว่ายังโดนหลังคาอยู่ ตอนนี้เรากำลัง ทีมงานกำลังช่วยกัน ที่จะล้อมตุ้มไม้ให้เสร็จในวันนี้นะคะ แล้วรีบซ่อมหลังคาให้คุณลุงเจ้าของบ้าน ได้น้ำบ่กระสอน โอ้ย ไม่มีแมงวัน ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายตอนที่ตุ้มต้นไม้ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ ตัดกิ่งไม้ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายไว้ก็คือ ตัดแล้วทีนี้ ไม้มันหล่นลงมาข้างล่างแล้วมันดีดขึ้นไปทับหลังคาบ้านของเจ้าของบ้านทำให้หลังคาพัง ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ แล้วก็ ชุลมุนกับการเปลี่ยนหลังคาไปหาซื้อสังกะสีใหม่ แล้วก็ เคลียร์กิ่งไม้ออกไปก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยก็เดินทางกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็เป็น คลิปเล็กๆที่ทำให้ดู เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ